สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแอนนี่ที่มิตซูพระนครสาขาสายไหมนะคะ วันนี้แอนนี่มี อะไรมาโชว์นะคะ จะเป็นตัวมิลานตัวเริ่มต้นนะคะ ตัวนี้จะเป็นรถที่แอนนี่จะส่งมอบให้ลูกค้าในวันพรุ่งนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าของแถมมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันที่ ข้างหน้าภายในกันเลย นี่แหละค่ะ จอ ต่อมาของแถมโปรโมชั่นตัวที่ 2 จะเป็นนี่เลยค่ะ เบาะหนังแบบพรีเมียมนะคะ เดิมจะเป็นแค่เบาะผ้านะคะสำหรับแอนนี่คำว่าธรรมดาไม่มีสำหรับแอนนี่ค่ะ จะต้องสุดยอดเท่านั้นนะคะ ธรรมดามันธรรมดาไปค่ะ ไม่ธรรมดา เบาะหนังพรีเมียมไปเลยค่ะ มาต่อมาเรามาดูด้านท้าย เบาะผู้โดยสารตอนที่ 2 เลยนะคะ นี่ค่ะ กว้างนะ กว้างนะ กว้าง หรือจะให้นั่งให้ดูไหมคะ กว้างไม่กว้างจะให้นั่งให้ดูไหมคะมาค่ะ บริสุทธิ์ใจมาก อยากนำเสนอค่ะ เก็บนิดนึงเก็บโอ้ย กว้างค่ะ กว้างค่ะ กว้าง กว้าง กว้างขวางมากเห็นไหมนอนก็ได้นั่งก็ได้นะคะ หรือจะซ้อน3ซ้อน4ก็ได้เด้อขอบอก ไป ต่อมาโปรโมชั่นต่อมานะคะ นี่เลยค่ะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุด นี่จุดที่1เด้อนี่จุดที่2เด้อเห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง และต่อมาโปรโมชั่นต่อมาคือกล้องถอยหลังนะคะ ตัวนี้เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นกับก้มตามพี่น้องก้มลงมา นี่เห็นบ่ นี่นะคะ กล้องถอยหลังตัวนี้จะไปแสดงที่หน้าจอด้านหน้าคนขับนะคะ เป็นไดธรรมดาบ่บ่ธรรมดา ซื้อรถกับแอนนี่โปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะคะมา สำหรับสิทธิพิเศษต่อมาคือสิทธิพิเศษสำหรับข้าราชการแอนนี่ จัด ให้ จัดหนักจัดใหญ่จัดเต็มแน่นอนนะคะ และลูกค้าเก่า อย่าเพิ่งเสียใจ จัดให้เหมือนกันค่ะไม่ธรรมดา เราอย่าน้อยหน้าใครนะคะ ต่อมา ตามมาค่ะซิสอยากนำเหนอมากเลยค่ะ มา และต่อมาอีกหนึ่งโปรโมชั่นที่แบบว่า ไม่ซื้อกับแอนนี่ไม่ได้แล้ว ซื้อรถกับแอนนี่แอนนี่แถมเลยค่ะ4ดอก โอ้ ไม่ใช่โอ้ยพี่น้องว่าวร้ายลืมมันเป็น4ดอกโอ้ยแถมไปเลยค่ะดอกเบี้ย 0% นาน4ปีนะคะ ไม่ซื้อไม่ได้รีบซื้อนะคะ และของแถมต่อมาตัวนี้ เป็นโปรโมชั่นใหม่สำหรับลูกค้าท่านใดที่จะออกรถกับแอนนี่นะ ตั้งแต่วินาทีนี้เลยอะวินาทีนี้เป็นต้นไปทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น Mirage Attrage หรือ Xpander นะคะแอนนี่มีของแถมตัวนี้เลยค่ะ มาค่ะ Thank you คุณซีดนี่เลยนะคะ เป็นฟิล์มป้องกันแบคทีเรียไวรัสนะคะ Copper Plus บ่ต้องย่านบ่ต้องย่านเชื้อโรคอีหยังทั้งสิ้น มีทั้งหมด 5 แผ่นข้างใน ดึงออกมาแปะไว้หน้าบ้านเด้อพี่น้อง แปะไว้ส่วนใดก็ได้ ก่อนสิเข้าบ้าน 5 นิ้ว แปะเข้าไปเลยค่ะ แค่นั้นรับรองว่าได้ทั้งโปรโมชั่น ได้ทั้งสุขอนามัย เพราะฉะนั้นอยากจะออกรถอย่าลืมนึกถึงแอนนี่มิตซูพระนครสาขาสายไหม by ทีม X นะคะ อยากได้แบบไหน แอนนี่จัดให้พร้อมท้าชนทุกเงื่อนไข โอเค บ๊ายบาย